สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เปิดคลิปอยู่อันป่าอ้อยนี่แหละ อันนี้ก็สิ 4 โมงแล้วพี่น้อง ฮ้อนอยู่ มาแต่อันป่ายาง เปิดหน้ายางให้แล้วเลย ยักสี่แถวแล้ว ว่าสิมาหามิมขาย มื้อวานนี่ข้อยก็ได้อยู่ ได้ 100 พะนะ สองฮังมื้อวานเนี่ย ได้ 100 ก็แต่แม่นข่อยลืมกลับคลิปแหละ มึงเอาป่าไผ่มันเป็นภาพสีนวลๆ เนี่ยเด้อพี่น้อง คลิปอันนั้นข่อยลืมข้าวข่อยอันนั้นอยู่ ถ่ายลายนวลแหละ มันยังเป็นออกลายข้างๆ เนี่ย เห็นแม่มิมดินเขานี่เลยนี่ อ้ายเห็น แต่เบิ่งก่อนมาฮังมันอยู่ไส บ่เอาหลายน้อง พอได้ขาย พอได้ค่าเติมน้ำมันนั่น เติมน้ำมันรถพอได้ไปเปิดหน้ายางหั่นเด้ เปิดหน้ายางก็ส่วนสิออกเด้พี่น้อง ว่าเฮาสิว่าอั่นเปิดปุ๊บมันออกปั๊บมันบ่แม่นเด้ แต่เมื่อกี้ตำจักสองสามนิดยังก็สิได้ออกสวยๆ ที่ได้ขายบัดนี้ ต้องหามิมเสริมไปหั่นล่ะ คันว่าสิหาหน่อไม้ฝนก็บ่ตก น้องเอ้ย ฝนตกอยู่สองเทื่อตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย เห็นฮังมันบ่ลูกน้อง
ขี้ข้าวนี่
นี่พี่น้อง นี่นี่ เดี๋ยวให้บูมเอาก่อน เอาขี้ข้าวกัน โอ้ย ฮังใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ ฮังมันเหือซ้ายทั้งแหลดกับซองนี่ นั่นละฮังมันน่ะ เดี๋ยวให้บูมตัดก่อนเนาะ ค่อยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หัวน้ำหวานปิดตาดีอยู่นี่ เดี๋ยวเคี่ยวงา งากีดมันหลาย โอ้ ฮังขาวงามดีพี่น้อง เดี๋ยวเราตัดลงไปลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เติมพร้อม
งามอยู่พี่น้อง ฮังใหม่ใหม่ๆ อยู่ ว่าเต็มลูกมันเต็มดีอยู่ นี่แหละงาม น้ำหวาน ข่อยว่ามันปิดตาอยู่ข้างๆ นึง มันบ่ปิดตาตัวนี้
โอ้ นี่มันถึงวะ
ฮะ จักแล้ว
แม่เดียว
นี่พี่น้อง โอ้ ฮังงามเลย เดี๋ยวพี่น้อง ข่อยถ่ายโฮมให้บูมไปเลาะหา แดดฮ้อนคักเว้ย เนี่ยไหลปานน้ำ จักเห็นบ่เห็นดอก แดดมันแฮง เห็นอยู่ตี้นี่ ชัดสุดแล้วนี่ ได้ซ้ำนี่แหละ แต่มาฮังหน่อยหนึ่งคือสวยเลยบุญนั่น เพิ่นหักข้าวโพดพี่น้อง เสียงคนแซวกันอยู่ เพิ่นหักข้าวโพด อันถาดผ้าถาดมันฮ้อนอันนี้ไหม ผ้าถาดมันฮ้อน อันตากแดดไว้ว่าหันไปเอามิม บูมก็เลยเอาใบตองมาห่อ มันฮ้อน อย่ามันนั่น ผ้าถาดเป็นสแตนเลสเนาะ แต่เราบูมมากกันนะ ได้มาอีกข้างหนึ่ง บูมมันคือตัดไม้ไผ่ไว้ เฮาสิไปได้บ่ คือตัดไม้ไผ่ไว้คักแท้ เพิ่นบ่ให้เฮาข้ามไปฝั่งพุ้น <laughs> มันก็ตัดไม้ไผ่หลาย เดี๋ยวถ่ายฮังนี่ใส่ถุงพี่น้อง ถ่ายฮังนี่เลย พอเดี๋ยวใส่ถุง มาอีกฮังหนึ่ง ใส่ถุงก่อน มันคือมั่วแท้วะ กล้องก็ได้ เออ พี่น้องว่าหันข่อยหาอยู่ฝั่งนั่นแหละ ข่อยว่าเพิ่นตัด ของข่อยเอาอันฮังมีไว้เพิ่นตัด อันเคียงไม้ไผ่ไว้ เคียงไว้คนข้ามไป ข่อยกับบูมก็เลยมาทางพี้ โอ๊ย โอ๊ย <laughs> มื่นคันแท้
<laughs>
เอาตัว อยู่ใกล้น้ำมันก็สินั่นอยู่ตัว ข่อยเอาอันถาดข่อยไปพุ่นน่ะ เถียงเพิ่นน่ะ
สายตาบ่เห็นแม่มีมันย่างกายแล้วเลย ต้องเห็นทางมันเนาะ
ตกคันแท้พี่น้องกัน <laughs> เสียแต่ฮ้อน โอ้ เห็นแม่มิม ภาพกับมั่วๆ ดอก เพราะเพิ่นนั่นตัดนั่นไว้บ่เป็นตาข้ามไป ข่อยก็เลยบ่ไป ข่อยก็เลยมาพี้
ฟังเพิ่น อีกฝั่งนึงจำอยู่เด้
คันเฮาบ่ข้ามอีกฝั่งนั้นไป ไปเบิ่งว่าล่ะ ข้ามหม่องเฮาเคยข้ามนี่ ข้ามหม่องเถียงเด็กน้อยอยู่เนี่ย เดี๋ยว พี่น้อง ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่า 4 โมงครึ่งแล้ว บูมมาพอแล้ว หาส่ำนี้บ่หาหลายดอก หาได้ฝั่งเดียว มื้ออื่นทั้งมื้ออื่นมันเป็นวันเสาร์ไหม ข้อยก็เลยบ่อยากหาหลาย หาพอกล่อมๆ แจ่มๆ แต่ผู้ละ 50 บาทก็แม่ยังดี พอได้อาศัยเฮาขายน้ำมิมน้ำผึ้งโกนนำแหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับผู้ติดตามเนาะ มื้อละคนสองคน ยอดซับขึ้นยามเช้ายามแลงพี่น้อง ก็ขอบใจหลายๆ จ้า สำหรับยอดผู้ติดตาม สำหรับยอดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า ขอสิไปบ้านก่อนพี่น้อง